เกิดไม่มี
ไม่มี
รูปไม่เคยเกิด
ไม่มี ไม่มี
ไม่มี ในภพในเอ้ย รูปยังไม่ดับ ใช้คำว่าอะไรครับ
อันนั้นมันการสาม
การสอน
ก็การ
รูปเนี่ยไม่เคยเกิดไม่เคยดับ
คำผิดก็ไม่มีใช่ไหมใช้คำว่าผิดก็ไม่มีใช่ไหม
รูปนามมันไม่มี ไม่
ไม่มี
ไม่เคย
เคย
ก็
เกิด
เกิด
อทสัน
ไม่ม
ไม่เคย
ไม่
ี
ดับไม่มี
มี
เพราะฉะนั้นองค์ธรรมสันตย
ตอบไม่มี
เขียนอทสันไม่มี
บท สันนิฐานบทไม่มี
องค์ธรรม
ไม่มีองค์ธรรม
สันไม่มี
ไม่มี
โอ้โห ทั้งเล็กทั้งบาง
อะไรนะ
แล้วก็องค์ธรรมสัง
นู่น
เมื่อองค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มี
ตัวเส้นมันบาง
องค์ธรรมสังก็ไม่มีเหมือนกัน
แล้ว เมื่อองค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มีแล้ว
ยังไม่มี ไม่มีแล้วเนาะ
แล้วก็องค์ธรรมสัง
องค์สังก็ไม่มีด้วย
ก็ไม่มีมาเหมือนกันแล้ว
ก็เขียนองค์ธรรมสัง
องค์ธรรมสังก็ไม่มี
ก็ไม่มี
นอกนั้นมันเป็นปัญหาแบบ
วิสัชนานัตถิ
แบบ
โมฆะปัญหา
โมฆะ
ปฏิกะเขปะวิสัชนา
แล้วก็เขียนเป็นโมฆะปัญหา
วิสัชนาด้วย
โมฆะคู่กับ
วิสัชนาด้วยนัตถิ วินัตถิ
เป็นโมฆะปัญหา
โมฆะกับ
เขียนอีกบรรทัดหนึ่งดีกว่า
เขียนลงบรรทัดหนึ่ง
คู่กับอะไรวิสัชนาอีกบรรทัดหนึ่งอีกบรรทัดหนึ่ง
ปฏิเขปะ ปฏิ
ปฏิกะ
เขปะ
โมฆะไม่โมฆะไม่มีสระ
กอไก่ก่อนปฏิ
ปฏิกะ
ปฏิกะ
กะ
เขปะ
ปฏิเขปะ
ปฏิกะเถปะ
มีกอไก่ ไม่ใช่ปฏิเสธ
ปฏิ
ปฏิเขปะปฏิเขปะปฏิ
ปฏิกะกะกอไก่ก่อน
ปฏิ
กะ
ลบ
ปฏิ
กอไก่
สระเอสอเสือ
กะ
ปฏิกะเขปะ
ปฏิกะ
ปฏิกะ
เขปะ
เขปะอ่านว่า
เขปะเขปะ
ปฏิเขปะ
เขปะ
สระไม่มี
ลบสอเสือออก
สอเสือ
เข
สระเอขอ
เข
ขอไข่
ไข่
เอขอไข่ปอปลา
ปอปลา
สังเกต
นั่นแหละ
ปฏิกะเขปะวิสัชนา
วิสัช
จบ
เรียบร้อย
องค์ธรรมไหม ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีแล้วไง
ช่วยเขียนหน้า
ทีนี้
หน้า
359
359
359 รู้จิ๊บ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  ร้องเพลงเลยไหม
ร้องเลยค่ะ
ร้องเพลงเลย
เอาไม้มาแปะไหม
หืม
ต้องแปะไหม
ไม่ต้อง
อะไร
ไม่ต้องเหรอ
ไม่ต้องเดี๋ยวนักเรียนข้างล่างช่วยอ่านให้
ติวาระ
เอาเลยอ่ะ
แล้วก็
ปวัตติวาระ
ต้องถามมือกล้องมาอยากให้มี
มือกล้องจะมีไหม
ไม่ แล้วแต่ผู้เรียนว่า
อ่ะ
จำเป็นต้องพึ่งอาศัยไหม
ได้เลย ปวัตติ
วาระ อุปาท
นิ
นิโรธ วาระ
อต
อตีตา
ีตา
อนาคตวาระ
ต้องใส่แบบนี้ด้วย
ปัจจนิกนัย
แต่มันยาวแท้
ปุคละ
ปุคละ
วา
วาระ
นี่มัน
รูปะขันธ
มูละ
มู เวท
เวทนาขันธ มูลียมกะ อนุโลมปุจฉา ยัสสะ
รู
รูปขันโท นุปัชชิตถะ
ตา
ตัสสะเวทนาขันโท นะนิรุชิสติ รูป
รูปขันธ์
ขันธ์ ไม่เคยเกิดแก่บุคคลใด
แต่
เวทนา
เวทนาขันธ์
ก็
ก็จะ
จะไม่ดับ
ไม่ดับแก่บุคคลนั้นใช่ไหม
วิ
วิสัชนา
นัต
นัตถิ
ไม่
ไม่มี
แสดง
แสดงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏฐาสะ ในอนุโลมปุจฉา
ยัสสะรูปะ
ยัสสะรูป ขันโท
นุ
นุปัชชิตถะเป็นสันนิฐานบท
เป็น ตัส
ตัสสะ
เว
เวทนาขันโท นะนิรุชิสติเป็นสังสยบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มี
เมื่อ
เมื่อองค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มีแล้ว องค์ธรรมของสังสยบทก็ไม่มีเหมือนกัน
ฉะนั้น
ฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นโมฆะปัญหา ถามว่า รูปขันธ์ไม่เคยเกิดแก่บุคคลใด เวทนาขันธ์ ก็จะไม่ดับ แก่บุคคลนั้นใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้ โดยปฏิเขปวิสัชนาว่า นัตถิ ซึ่งเป็นคำวิสัชนาห้ามองค์ธรรมของสันนิฐานบท เพราะว่า
บุคคลที่
บุคคล ที่
รูปขันธ์
รูป ขันธ์
ไม่
ไม่เคยเกิด
ใน
ในภพต่างๆนั้นไม่
ต่าง
มีแต่บุคคลที่รูปขันธ์
รูปขันธ์เคยเกิดมาแล้วทั้งสิ้น
มาแล้วทั้งสิ้น
สา ปฏิโลมปุจฉาเชิญเลย
พี่เล็ก พี่สุมา
เวทนาขันธ์จะไม่ดับ
ช่วยกันตั้งปุจฉา
เว จะไม่ดับ นามจะไม่ดับ
ช่วยกันตั้งปุจฉา
นามจะไม่ดับ
อันนี้กับอันนี้
อันนี้อันนี้
เว จะไม่ดับตั้งแต่กลางสาม
รูปก็มีแค่นี้ เว
ปะนี้อันนี้
ก็รวมเป็นนี้ เวจะไม่ดับรูปไม่เคย
รูปไม่เคยเกิดแก่ปะนี้
ไม่
อะนี้ถูกหรือผิด
ผิด เคยเกิดกับทุกคน เพราะฉะนั้นจะเป็นเถียง เถียงคืออุปชิตะ
เป็นอะไรปัญหา
เป็น
เป็น
ปุเร
ปุเรปัญหา
ชิตะ อุป ชิตะ ปุเร
ปุเรปัญหาแล้วก็ ปาลิคติวิสัชนา
ว่า
ปาลิ อันนี้เคยเกิดเคยเกิด เคยเกิด จบ
เคยเกิด
ปัญหา ปาลิ พระอะไรนะ
คติ
วิสัชนา
ปอปาสระอาที่ไม่ชัดเลย ปาลิคติวิสัชนา
ไม่ใช่ปา
ว่าอุปัชชิตะที่เขียนว่าเคยเกิด
ระอุปาทานิโรธาวาระอตีตานาคตาวาระปัจจนิกานังปุคละวาระใครสะดวกขึ้นไปชี้ฝั่งโน้นด้วยก็ได้
ตี
รูปขันธมูละ
ขันธ
เวทนาขันธมูลียมกะปฏิโลมปุจฉา ยัสสะวา นะเวทนาขันโท นะนิรุชิสติตัสสะรูปขันโท นุปัชชิขาติ หรือว่าเวทนาขันธ์จะไม่ดับแก่บุคคลใด รูปขันธ์ก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอุปัชชิถะเคยเกิดแสดงองค์ธรรมและการจำแนกโอทาสะ ในปฏิโลมปุจฉา ยัสสะวาปนะเวทนาขันโท นะนิรุชิสติเป็นสันนิฐานบทตัสสะรูปขันโท นุปัชชิถะเป็นสังสยบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ นิอัพพระอรหันตบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิ ที่เรียกว่า ภังคขณะสมังคี
ของติเหตุกะจุติจิต13เจตสิก35 กัมมัชรูปที่ดับครั้งสุดท้าย องค์
13 35 กรรมท้าย
ไม่มี
ไม่มี ฉะนั้น
องค์ธรรมของ
สังสยบทไม่มีฉะนั้น
คำถามบทนี้เป็นปุเรปัญหา ถามว่า เวทนาขันธ์หรือว่า เวทนาขันธ์จะไม่ดับแก่บุคคลใด รูปขันธ์ก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้โดยปาลิกติวิสัชนาว่า
อุปัชชิถะ ซึ่งเป็นคำวิสัชนาตรงกันข้ามกับบทถาม เพราะว่า พระอรหันตบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิ ปั
จากโวการภูมิที่เรียกว่าอังคขณะสมังคีของติเหตุกะจุติจิต13เจตสิก35 กัมมชรูปที่ดับครั้งสุดท้าย ซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทเหล่านั้น แม้ว่าเวทนาขันธ์จะไม่ดับ แต่รูปขันธ์เคยเกิด
เอากลับเข้าไม่ได้
อันนี้ก็ได้ค่ะ วัตติวาระ
อุปาทานิโรธวาระ
อ
ติตานาคตวาระปัจจนิกนัยปุคละวาระเวทนาสังเอาเวทนาขันธมูละสัญญาขันธมูลียมกะ
อ
นุโลมปุจฉา ยัสสะเวทนาขันโทนุปัชชิตะ ตัสสะสัญญาขันโทนะนิรุชิสติติ เวทนาขันธ์ไม่เคยเกิดแก่บุคคลใด สัญญาขันธ์ก็จะไม่ดับแก่บุคคลนั้นใช่ไหม
วิ
วิสัชนานัตถิไม่มี แสดงองค์ธรรมและการจำแนกโกฏฐาสะในอนุโลมปุจฉา ยัสสะเวทนาขันโทนุปัชชิตะเป็นสันนิฐานบท ตัสสะสัญญาขันโทนะนิรุชิสติเป็นสังสยบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มี เมื่อองค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มีแล้ว องค์ธรรมของสังสยบทก็ไม่มีเหมือนกัน ฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นโมฆะปัญหา ถามว่าเวทนาขันธ์ไม่เคยเกิดแก่บุคคลใด สัญญาขันธ์ก็จะไม่ดับแก่บุคคลนั้นใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้โดยปฏิเขปวิสัชนา
ยังไม่ได้ โมฆะปัญหาเลยไม่ใช่หรือพูดยัง ฉะนั้น
คำถามบทนี้ เป็นโมฆะปัญหา
ถามว่า เวทนาขันธ์ไม่เคยเกิดแก่บุคคลใด สัญญาขันธ์ก็จะไม่ดับแก่บุคคลนั้นใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้โดยปฏิเขป
วิสัชนาว่า
นัตถิ
ซึ่งเป็นคำวิสัชนาห้ามองค์ธรรมของ
สันนิฐานบท เพราะว่า
บุคคล
ที่
เวทนา
ขันธ์ไม่เคยเกิดในภพต่างๆนั้นไม่มี มีแต่บุคคลที่เคย
เวทนาขันธ์
เคยเกิดมาแล้วทั้งสิ้น
พอไหวไหม
ปฏิโล
ปฏิโลมปุจฉา
ปฏิโลมปุจฉา
ยัสสะวาปนะสัญญาขันโท
นะนิรุชิสติ ตัสสะเวทนาขันโท นุปัชชิฏฐาติ
หรือว่า สัญญาขันธ์ จะไม่ดับแก่บุคคลใด เวทนาขันธ์ ก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอุปัชชิฏฐะเคยเกิด แสดงองค์ธรรมและการจำแนกโพธาสะ
ใน
ปฏิโลมปุจฉา
ยัสสะวาปนะ
สัญญาขันโท นะนิรุชิสติ เป็นสันนิฐานบท
ตัสสะ
เวทนาขันโท นุปัชชิฏฐะเป็นสังสยบท องค์ธรรม
ของสันนิฐานบท
ได้แก่พระอรหันตบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิ ที่เรียกว่า ภังคขณะสมังคีของติเหตุกะจุติจิต13เจตสิก35 กัมมชรูปที่ดับครั้งสุดท้าย องค์ธรรมของสังสยบท
ไม่มี ฉะนั้นคำถามบทนี้เป็นปุเรปัญหา ถามว่า หรือว่า สัญญาขันธ์ จะไม่ดับแก่บุคคลใด เวทนาขันธ์
ก็ไม่เคยเกิด
แก่บุคคลนั้นใช่ไหม พระองค์จึงทรงแก้โดยปาริคติวิสัชนาว่า อุปัชชิตถะ ซึ่งเป็นคำวิสัชนาตรงกันข้ามกับบทถาม เพราะว่า พระอรหันตบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิ
ที่เรียกว่า ภังคขณะสมังคีของติเหตุกะจุติจิต13เจตสิก35 กัมมชรูปที่ดับครั้งสุดท้าย ซึ่งเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบทเหล่า
นั้น
แม้
แม้ว่า สัญญาขันธ์ จะไม่ดับ แต่เวทนาขันธ์เคยเกิด
สาธุ